โอว่าไปขึ้นตามมา แล้วโจมา ตา นางลาวเรือ มาตายขึ้นตามและโจมานี่จะลาวเรื่องตั้งแต่อยู่เมืองโปประสาน และตา มีแต่ลำคาญอยู่ไม่ได้ ว่าโชคดีที่ราชามาก็กับลายมากกว่ากายอยู่กับตาสักว่ามันปลอดภัย ตาอยู่อย่างแล้วตอนนี้นางซอยซี่มันต้องกิบกามาอยู่กับตาที่บ้านนี้ ตา ไม่มีอะไร แต่สิ่งที่แล้วนูร้อนดังความไกวเพราะกองใจสิ้นอารมณ์ กล่าวปะวงอยู่กับตา ปิดตาเห็นแล้วเป็นควันมาทุกวันมีขาดแม้แต่สยามตอนกลางวัน จริงจริงและตา จะนอนควันอยู่เสมอ ทุกคืนกำและเย็นเจ้าไม่ได้ความบำเรอนึกถึงเธอสิ้นอารมณ์ นั่นแน่เธอก็เลยลงอยู่ไม่ไหว จ้าพุทโธ เราเอ้ยตามขึ้นตั้งทีเหมือนกับอยู่ไว้แกรองอย่ารองเลยแม่เออนิ่งเสียเถิดแม่ไม่ต้องเป็นถูกวันหนึ่งข้างหน้าหลักรองว่าแม่ต้องได้อยู่ไกลไกลลูกแม่เออแต่รู้ยังไงว่าหนูจะได้อยู่ใกล้ลูก เลยไม่รู้เพื่อการแต่งงานของคุณแม่นี้ก็มันถูกต้องตามกฎหมายของมนเทียนบ้านได้จดทะเบียนสมรสเรียบร้อยถูกต้องการนี้สิ้นนารงแล้วก็มีสูติบัตรประจำวงศกุลเรียกว่ารัฐทายาทที่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์การนี้เมื่อสิ้นนรงโตขึ้นมาเขาก็ต้องสถาปนาขึ้นให้เป็นกษัตริย์การนี้เมื่อสิ้นนรงเป็นกษัตริย์มีอำนาจเหนือกว่าคนทั้งหลายการนี้ก็ไม่มีสิทธิ์หรือที่จะเอาแม่ก็ไปไหว้ด้วยนั้นให้นึกเล่เท่านั้นตาแม่ฉันสงสัยว่าราชบัลลังก์นั้นน่าจะตกได้สิทธิพอลูกนางสร้อยสีนี่ค่ะราชบัลลังก์จะไปหมอไปลูกเมียน้อยมันไม่ถูก มันจะถูกหรือไม่ถูกก็ตามแต่เมื่อนางสร้อยสีวอนขอพระองค์ก็ต้องมอบเพราะพระองค์รักนางสร้อยสีมากค่ะอีสร้อยสีนี่มันอยู่ช่วยแต่ว่าคุณแม่เคราชารักเขานักหน้านั่นมันจะสวยหรือไม่สวยมันอยู่ที่มหาเสน่ห์ค่ะอ๋อว่ามันดีนี่ค่ะมันเรียนมาจากไหนอะแม่นี่นี่ที่ว่านั่นก็มีอาจารย์ใหญ่คือพระแม่เจ้าผีเสื้อค่ะมันเรียนจากอีแม่ผีเสื้อค่ะมันคนไหนเลยแม่ผีเสื้อนี่อ่ะก็มันคนนั่นแหละตาแล้วไรจะได้เรียกผีเสื้อล่ะแม่ก็เนื่องจากมันผิดกับคนธรรมดาค่ะมันครึ่งยักษ์ครึ่งผีคำว่าครึ่งยักษ์ครึ่งผีนี่หมายความว่าเพื่อค่ะแล้วไอ้คนชายอันคอยนั่นก็คือนายเปลือยหัวหน้าอันธพาลเป็นคนที่รับใช้นางสร้อยสีค่ะมันมาสอยสักทีไม่รู้เรื่องแถวอ่ะฉันสงสัยว่าจะมาทำร้ายหนูนี่ค่ะมีอะไรตาช่วยด้วยนะมาผือไม่แม่เอาพันนีตาพอมันมาเราก็ต้อนรับมันอย่างดีเลยอ่าการนี้คนเรานี่อีมาก้าคุณพ่อมันเคยไม่ได้ทำลุงอ่ะไว้ทำไมลุงไปค้อนถ้าไปรอต้อนรับมันค่ะแล้วอามซอบจะรอต้อนรับแล้วพี่น้องเออนี่นางซอยนี่แล้วอามซอบรอต้อนรับนะนางซอยซี่เดียวเทวีไรครึ่งจะมาตึงแก ข้านานันเนียมนรู้คนตามาป่าแกเกลือน มาและเจ้า คืนบนเรือนตอดใหญ่ สร้อยสีเชิญขึ้นข้างบนเลยจ๊ะเชิญ โธ่มึงไม่ต้องมาเชิญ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 มันโอ้ยกูแม่เอ้ย ราชาซานี่ฮะมันตุ่งน้อยคนไหนร้อยหยาบเลือว่ากี่จ่าก็เชิญให้ขึ้นบนบ้านนี่มายืนมาตายปลิบปลิบไม่ต้องเชิญต้องเชิญทำไมที่ไม่ต้องเชิญเลยจ๊ะกูตั้งใจมาแล้วมึงจะมาเชิญกูทำไม แล้วน้องมาทำไมเลยจ๊ะน้องกูตามคนชั่วมาอุ้ยใครเป็นคนชั่วก็มึงละสิ พี่มีความชั่วอะไรเลยจ๊ะ มึงไปลักไอ้สินนรงค์มาทำให้ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ว่ากูเป็นผู้ทารุณสินนรงค์หลบหนีแต่มูลเหตุความจริงที่ไม่รู้ ก็นักสนมพระพี่เลี้ยงสินนรงค์ไปร้องเรียนต่อพระราชาว่ามึงเป็นคนเอามา นายสินนรงค์อยู่ที่ไหนนี่ราชารับฝ่ายมาเอาตัวไปสอบสวนดำเนินคดีเดี๋ยวนี้ โธ่สร้อยสีไม่ได้เป็นความจริงตามนักสนมพระพี่เลี้ยงไปร้องเรียนหรอก พี่ไม่ได้ไปลักลูกจริงๆมาอยู่กับตาที่นี้เป็นเวลาห้าปีแล้วไม่เคยจากบริเวณบ้านไปไหนและจะไปลักลูกได้ยังไง เธอไม่เชื่อเลยถามตาดูสิ อืมจริงของแกเลยแม่ ห้าปีแล้วแกมาอยู่กับจ้านนั้น ไม่เคยจากบริเวณบ้านไปน้อย และแกไปลักลูกเวลาน้อย อ่าสมมุติว่าถ้าแกลักมาแล้วจริงๆเมื่อแม่มาถึงกับแม่ต้องเล่นเด็กมันต้องเที่ยววิ่งเล่นอยู่เพราะไม่จ่ายข้องสอนได้ให้แม่เชื่อแต่ถ้าแม่จริงๆและแกไม่ได้ไปลักเฮ้ยยุติไอ้วอก หัวก็ข้าวมันทุนแมวเหยียดแมวอย่างออก มึงออกได้มึงรู้ได้ตามเมตรอยที่เป็นเมียตัวพลูดพระราชา แต่นี่อย่าว่าแต่ออกเมตรอยที่แต่คนปปนกูนะมึงออกไม่ได้แล้วนะมึงจำไม่ได้ กูนั่นคนตามหลังนายอย่าชักสักเรื่อง ฮอกเปรตเปรตแต่กูชมสัก เออเย้ยกันนักหน้าและไอ้มูตามหลังนายแล้วถูกโม่พอได้ตามหลังนายแล้วแม่เอ้ยมันหลับพองเล่เล่ แบงเล่แล้วมันเย้ยกัน พอได้พ่ายปืนตามหลังนายเลยนึกว่าวิเศษแล้วแบงไม่ได้หรือ พอไปยึดบ้านเคยแหลไหนง่าเลยแม่โม่พ่ายปืนตามหลังอันนี้เหยียดแม่มควรได้แกงเคยเจ้าอื่นกินดาวกูมันแก่งใจนักแรงเราแก่แล้วผู้ได้ไม่ออก เอาสิเปลือยขึ้นไปเอาตัวมันเดี๋ยวนี้อ่ามาแล้วแม่ทุกคนท่าพี่ จะเอาฉันไปไหนเปลือย เอาไปไหนล่ะแค่รับสั่ง เอาไปสอบสวนดำเนินคดี รายการหลักลูกยังไม่รู้ที่แล้วเออ ก็ฉันไม่ได้รักจริงๆอีหลักไม่หลักกันก็กล่าวห้าวแล้วก็ไปให้การแก้คดีใช่ไหมฮะ อีตื้อชิดไม่ไปมีนายมันต้องไปคำสั่งมาชา ตาจ๋า เรื่องนี้เป็นนโยบายของคนทั้งสอง คิดจะเอาหนูไปฆ่า มีอะไรตาช่วยเหลือด้วยนะ ยุงย่อยแล้วกัน อีใหญ่ก็ไปเป็นบ้าไม่คิดกลับเลย นั่นทำว่าไปเก็บปักทำว่าไปยักพื้นนั้น ไม่นะเวลาป่านนี้พอดีกูว่าไปนั่งฟังวิทยุอยู่น้ำไหลได้ชู้แล้วเลย พร้อมถึงเวลาส่งบุษบาพอดีเลยหรอก กูมันแก่นใจนักแรงมันติดเสนี่กับอีบุษบานั่นพอถึงเวลาไม่ได้ทำการกระตองทิ้ง กุ้งก้าวในครัวพาวิทยุไปตั้งสมซ่านกลางลืนวิทยุตั้งกลางครบ กูมันเจ็บใจแรงไม่รู้วันไหนกูขวัดหัวกับวิทยุไอ้บุษบามองมาเต้นรำอยู่สักที แก่นใจจริงๆไปไม่นึกกลับนี่ อ่าอย่าให้เสียเวลาเลยแม่ทุกคนท่าออก ใครเลยพูดแกไม่รู้ความความหรอก ก็อย่าเอาฉันไปเลยเปลือย ฉันไม่ได้รักลูกจริงๆได้รักไม่ได้รักก็บอกแล้วว่าราชารับสั่งต้องไปให้การแก้คดีพูดมาคำสั่งราชาไม่ยอมให้มัน อุ้ย เปลือยอะไรที่ทำฉันอย่างนี้โว้ย อย่าทำเออเอาอย่างนั้นแหละเปลือยให้สมน้ำหน้ามันเอาอย่างนั้นล่ะ ตาจ๋าช่วยเหลือฉันหน่อยสิโว้ย เปลือยอย่าทำ อันเรื่องเพื่อ อีเอาไปสอบสวนเอาไปสอบสวนเลยที่ปีตบแกถอยอ่ะโอ้ไม่ได้เหลืองฉันไม่ทำในบ้านฉันทำไม่บ้านทำไม่ได้เอาไว้เป็นเอาเอาเอา โอ้อย่าเล่นมายอแต่ลูกซุนอยู่หน่อยใจมึง เฮียไม่เพื่อเป็นเวลามือตรามองมึงเนี่ยไปครับไม่ครับตายนะเออครับครับครับ อย่าไปคว้าพื้นเลยไม่ได้ไอ้นายจริงๆงั้นอ้ามีเลยไม่เพราะก็อยู่ตามกฎหมาย แต่ในมู่ตามหลังนายอันกฎหมายเลยมันน่าไม่ทำคำทำบ่จริงไอ้โลกก็เคยรู้แล้วถ้าพอนายจับผู้ต้องหาได้แหละมู่ตามหลังอันเล็ดสม ว่าเปลือยจุดกาจากลากราแล้วนี่รู้คนตานางเจ้า ว่าตรงพรานสาวไม่รำเลย เวนาเดินมาหน้าใจไอ เมื่อพ้นบริเวณบ้านต่างๆและดาราไร นางซอยสีรับใจนี่เปลือยนายตันได้ ตึงเสือตานตีแล้วป่าเปรียวคนคนเดียวหามีไหมเรายิงเสียแต่เปลือยนาย ว่าจะว่ามันทำไรเปลือยนะ เปลือยใจดำมันไหมพี่น้องไม่คิดอะไรแล้วยิงเยอะยิงนิรมน ก็ยิงพระนางสู้คนพา ท่านที่เคารพ การกระทำของนายเปลือยและนางสร้อยสีในครั้งนี้ แสดงว่า เขาไม่ถูกรับโทษทางกฎหมายหรอกครับท่าน เพราะกฎหมายจะเอาโทษก็ได้อย่างไร ไม่มีผู้รู้เห็นไม่มีใครที่จะเป็นพยานยืนยันเขาก็ต้องปลอดภัยทางกฎหมาย แต่ทางหลักพุทธศาสนา ไม่ได้ยกเว้นครับท่าน องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้กล่าวเทศนา ว่าการกระทำความผิด ไม่ว่าในที่ลับหรือที่แจ้ง หรือไม่มีผู้คนรู้เห็น ก็ความผิดนั้นต้องติดตัวอยู่เสมอ มันอย่างกับเอาตามตัวเรานั่นแหละครับท่าน สร้างกรรมดีก็จะได้รับผลดีสร้างกรรมชั่วก็จะได้รับผลชั่วนั่นก็คือเอาตามตัวอยู่เสมอ นายเปลือยรับสั่ง ก็เลยทอดปืนมุ่งมาตามเป้าหมาย คำว่าเป้าหมายนั่นก็คือหมายถึงที่ตาย แต่จะเป็นพระสิทธิพระองค์ใดคิดช่วยเหลือพระนางนั้นก็ไม่ทราบ มันอย่างกับมีผู้คนมาปัดมือนายเปลือยทำให้พลาดผิดเป้าหมายคือหมายถึงไม่ถูกที่ตายซะแล้วแหละครับท่าน ตอนที่นายเปลือยลั่นปืนออกไปพระนางก็ล้มกลิ้งลงกับที่ เปลือยยืนพิจารณาเห็นว่าบาดแผลทะลุ เข้าใจว่าตายแล้ว แต่คนเราในเมื่อไม่ตายคาที่ ก็ต้องพยายาม ที่จะเอาชีวิตรอดอยู่เสมอ เพราะชีวิตเป็นของที่มีค่า ชีวิตเป็นของที่หายาก ใครหนอจะไม่รักชีวิต แม้แต่สัตว์เดรัจฉานมันยังรักชีวิตของมัน มนุษย์เราเล่าใครจะไม่รักชีวิต พระนางปล้ำตะเกียกตะกายในเมื่อลุกขึ้นทรงตัวได้ก็เลยวิ่งไปสุดฝีเท้าเอาตัวรอด คนยิงไงเลยแกใจแข็งเหมือนนั้นยิงงูปลามยังไม่ตายเลยเราไม่คิดซ้ำยังวิ่งนั่งพักอ๋อไม่นายความ เอาที่เปลือย อย่าลืมว่าตีอูหลังหัก เอาไม่ตายเลย เปลือยว่าแล้วก็บุกยิงไปทันที พระนางวิ่งต้องการเอาตัวรอด ก็ได้ผ่านพ้นจากป่าไปแล้วครับท่าน เมื่อพ้นจากป่า ก็ออกสู่ทุ่งนาทุ่งหนึ่ง แต่เฉพาะในทุ่งนา ฤดูนี้ท่านก็เข้าใจกันอยู่ทุกคนว่าฤดูไถนา เขาก็ถือว่าเขากระดูกสันหลังของชาติ ประเทศชาติเจริญได้นั้นก็เนื่องจากกระดูกสันหลัง เขาไม่ได้นอนหลับทับติดรถ เขาพยายามเริ่มไถตั้งแต่ต้นมือ นี่นายเมืองกำลังที่ไถนาอยู่กลางทุ่ง ข้าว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  ข้าวไปเลยที่ เดี๋ยวหาร้านลง แจ้งไปตาแจ้งไปแจ้งไปแจ้งไปข้าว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  ป้าโลกเป็นบ้าควายมือนี่ลงว่าร้านข้าว ขณะที่นายเมืองไถนาวกไปวกมาอยู่อย่างนั้น พระนางมองเห็น ต้องการที่จะขอความช่วยเหลือ ก็เลยวิ่งตรงไปหาชาวนา พร้อมได้ส่งเสียงอันดังขึ้นว่า ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยฉันหน่อยสิคะช่วยด้วย แต่นายเมืองหาได้ยินไหม เหตุที่ไม่ได้ยินกำลังที่ยุ่งยากอยู่กับควายมันพาโล ก็พอดีนายทองซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของนายเมือง ได้ถางป่าอยู่ใกล้ๆกับนายเมือง เมื่อเห็นเหตุการณ์ไม่ดีนายทองเป็นคนที่ขี้ขลาดตาขาว ก็เลยวิ่งไปหานายเมืองทันที ไอ้เมืองไอ้เมืองไอ้เมืองมึงหยุดควายเดียวไอ้เมืองหยุดควายเดียวกูทูราโรนไว้ไอ้เมืองหยุดควายสักเดียวตา ไม่รู้ทูราแล้วไอ้ทองให้ลูกไม้แล้วเอาเลย นู่นหลงปองยาอยู่หน้าลงไปสู้ปะตา กูรู้แล้วไม่รูปยานี่ ไม่ใช่ไอ้เมืองเออไม่ใช่กูรูปยา โน่มึงแล่ไปตามไม่รู้เคยยิกยิงเคยไอ้ผู้ที่ตู้เจ็บสร้างฮักวิ่งลมลุกคลุกคลานมาปากีได้ เป็นผู้ยิ่ง กันไอ้ควายผู้ยิ่งกันยิ่งคนใช่คนมึงแล่แต่ยิกยิงควันกุมตัวมานู ลองไหว้ไหว้ก็ช่วยนูไปได้เมืองไปช่วยสักทีตื้อว่ามนุษย์ด้วยกันเกิดในศาสนาปลาเองเดียวกันต้องมีใจเมตตาปลานี่คน ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากแต่ว่าโอนกูไม่สู้กับคนนั้นมึงเป็นคนที่ไม่ลงคนคนสู้คน ไปได้เมืองไปช่วยตีตา ไอ้ยิงไปตายเมือง ตาพนันกับมึงกูมั่งยามไหมกันตาต้องรู้ควายตกใจมันนี่วิ่งผ่านกินน้อง <coughs> เดี๋ยวก่อนกูไปควานต่อยไปหัวหน้าเดี๋ยวก่อนไปตะต้องมึงกูมั่งยามไหมกันนะ ช่วยด้วยแหมเอ้ยแหม ไปยุที่ล้มไม้ก็ไม่ท้องพลางนะครับ รับรองว่าก็ไม่ทำเท้าแต่ที่ทำเลวถ้าอย่างต้องการเลยแล้วต้องการซับผมไปก่อนผมหวัดต้องการมนุษย์ด้วยกันไปตะขับสิ่งให้คอยพูดกันค่ะ มามาตะขับกันไอเมืองปรากันกับวันนั้นเลยรับรองว่าปลอดภัยมาอยู่ลมไม้ก่อนกับมือ ก็ว่าตอนนี้แหละเจ้าหน้า ว่าวิ่งมากว้างหน้าไว้ เมื่อตอนนี้แหละเจ้าหน้าวิ่งมาคว้างหน้าไว้แล้วสุดท้ายจะมีความ นี่ก็ลองตามมา มันเกี่ยวข้องอะไรอะไรล่ะเจ้าหน้ามาสะกิดกันกว้างหน้าตาหน้าจะว่าอะไร มันเกี่ยวอะไรกับแกมาสกัดหน้าฉันทำไม มาจ้างก็ไม่เกี่ยวอะไรกับใครทางช่องควายอะไร แต่ว่าใจเมตตาปราณีกับผู้ตกทุกข์ได้ยากตื้อว่ามนุษย์ด้วยกันแค่นี้ที่มากว้างหน้าตัวกันไม่ใจเรื่องเลยไม่ใจมาข้อ ว่าอย่าทำแกเลยทำตาแต่ที่ทำเลวก็พอแล้ว ขนาดว่าตายก็ไม่แน่เลวเพราะบาดแผลสาหัสมากนะเลือดท่วมตัวเลยกันนี่จ้านั้นต้องชานเขาข้อความช่วยเหลือไต เจ้ยเสียก็รู้สึกว่า ต้องชานคน แต่นี่นี่ที่มากว้างหน้าตัวไม่ใจจังยายไหนเลยไม่ใจมาพูดดีๆนี่ว่าตัวอย่าทำแกเลยพอแล้วถาวันกันลุยเลวผู้ยิ่งด้วยกันอยู่ในประเภทอ่อนแอทั้งเพไม่น่าทำกันตั้งอย่างนี้คือเจ้านี่มาตามมาตัวมีสาเหตุไรหมักมูลเลยอยากขาดมาไรเลยแค่ยิงกันมาปากขี้ต้อยกลางวันแรกๆอีตามถาวันแหละ นี่เราอีโมให้รู้เลยนะ ว่ายิ่งคนนั้นมันเป็นผู้ร้ายจากกัน ทางการก็สร้างยิงทิ้งก็ไม่ต้องการเอาตัวไปสอบสวนดำเนินคดีแล้ว คดีเราสองคนที่ยิงมานี่รู้จักเสียกันนะ นี่ถึงหากว่ายิ่งก็จริงแหละแต่เมียนายแต่นี่คุณเจ้าหน้าที่ที่เท็จ ที่เท็จเพื่อ เจ้าหน้าที่แล้วเพื่อไม่เครื่องแบบล่ะอ๋อมาเอาผู้ร้ายจากกันนี่มาในเครื่องแบบที่ได้เข้าแขมันเลย ก็เอาตักตึงหากว่าไม่เครื่องแบบกะหุ่นของเจ้าหน้าที่พออย่างมั่งนะนี่ไม่เห็นหน่วยหุ่นเจ้าหน้าที่ตรงไหนสักนิดหนึ่ง คนไหนไรปากมันแป๊บ ที่เป็นเจ้าหน้าที่ไปเชื่อพลือนี่ไม่ใช่รูปกินสำหรับดับพานรูปกินร่างไอ้รูปพันนี้ เดี๋ยวมาแอบอ้างมาใจอิทธิพลใจอำนาจมาแบ่ง นั่นนั่นใส่ข้าวลงสักถึงร่างใส่น้ำลงพอดีใส่ว่าร่างนี้ลอดว่าร่างนู้นว่ารูปนี้ แม่งจังในปีนี้ แล้วถ้าคนยิ่งนี้มึงอย่าลืมนะว่าเมียนายเมียนายไรแกมาบุกปากีใต้อยู่บ้านเรา บ้านเราอยู่ปลายดินปลายแดนแต่ตำรวจใต้ตรวจก็ไม่เคยขึ้นตึงแกเมียนายมาบุกกีใต้อยู่กูเชื่อปลื้อนี่ชูหน้ากลัวพวกก่อการร้ายนี่ไอ้ปีนี้แต่องแม่งนับยันไปนับเนียนเดียนว่าเราผู้ก่อการร้ายครูอย่าลืมเลยว่าเราวันเจ้าหน้าที่อย่างแท้จริงเลย แล้วเจ้าหน้าที่มายิงยิงคนยิงนี่คนยิงนี่ มีคดีไรแกถึงกับช่างยิงกันทางกฎหมายเจ้าพอคนยิงอยู่ในประเภทอ่อนแอเขาอนุโลมพอดีพอได้ก็จับตัวไปสอบสวนดำเนินคดีแกช่างยิงทิ้งปะนี้อุ้ยเชื่อพลื้อนี่ชูมันต้องหมักมุนให้ชูกันมาก่อน ไม่ เป็นผู้ใดได้กันจริงแล้วรู้อย่าลืมการนี้ชูเป็นเจ้าหน้านะรู้นึกให้ดีนะเราเจ้าหน้าที่การนี้เจ้าหน้ามากีดกันเจ้าหน้าที่นี่ใครๆกับแยงผู้ตรงหน้า รู้พิษกฎหมายไม่นึกแลเนี่ย แล้วเจ้าหน้าที่แกยิงยิงผู้ต้องหาลงในห้ามต้อยเจ้าหน้าให้ควายตกใจเล่นแอกกันพิษกฎหมายมา ทำให้เจ้าหน้าข้ามไล่ชาววันรู้พิษมา อ๋ออย่าเห็นว่าเจ้าหน้าที่เลยมามองเจ้าหน้าเป็นราคีไม่อู้เลยเว้ย รู้รู้จะแต่ว่าเจ้าหน้ากระดูกสันหลังของชาติประเทศชาติเจริญได้เนื่องจากกระดูกสันหลังอันนี้เจ้าหน้าที่ก็เมื่อและทำไมเด็กท่านเจ้าหน้าก็ตายโอ้มันแล้วแล้วป่านนี้พอเป็นเจ้าหน้าที่และใจอิทธิพลใจอำนาจ ยำจานนักเลงแล้วเว้ยไอ้ปีนี้เบ่งจังแล้วพอนี้บุคลิกลักษณะมันให้ยันไม่ค่อยดี ไอ้ปันหน้าแข็งเลี้ยวไอ้ปันนี้เนี่ยไม่ใช่เล่นคุณปินนะมันชู้จริงนะและพอนี้เราก็ข้าวจังว่าเราอ่ะพอมดลูกชุนพอมาชวนคว้านพอนี้เนี่ยมันลายยายอ้าวคนจะมีตึงเสียหาย เอาที่เปลือยก็ไปเอาไว้ได้เลยนะถ้าหากว่าเราไม่ได้ตัวมันไปเราก็แย่เลยในเปลือย ตู้ก็ไม่ได้ตัวไปยังแย่เลยแต่ถ้าผงเข้าไปกระดุนกับคว้านนี่แย่ลามกันนะ <coughs> แล้วไอ้หน้าปันนี้มันโทยืนและเหลือจุ่มลอยก็ไม่วิ่งไหมชูอย่าลืมมาเราเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็อย่าลืมมาเจ้าหน้าตื้อคว้าน ต่อสู้อีต่อสู้เจ้าหน้าที่พนักงานไม่อะไรต่อสู้ไหมแต่สู้อย่าข้ามหัวหน้ามาฐานี้นะ ไอ้ไอ้ไอ้บิงนั่นมันหน้าเพื่อนเราก็ไม่มีทริปแต่กันข้ามมาฐานี้หน้ากูกูตื้อกูมีทริปเจ้าหน้าที่มาลุกรานที่เจ้าหน้าทำงานผิดกฎหมายเหมือนกันอย่าผมมาถามว่าหน้านี้นะกูเชี่ยงไอ้ผักติดหัวหน้าอยู่ เชี่ยงไม่ลงแล้วไปเชี่ยงลงอย่าแมงกูจับปากไอ้เมื่อเลี้ยง แล่เข็มปรีดอะไรปากกูกี่ไรมัน กี่มาชับกง เกลียดแรงไอ้ไอ้ปั่นแบ่งคน กูว่าตึงอย่างเลยแล้วตั้งใจเปลือยน้องเออเอาไว้ได้นะพี่นะ ปัดตื้อสักทีนอน กูว่าตึงอย่างเลยแล้วตั้งใจว่าเนี่ยไว้ได้เปลือยรับใจสาวหน่อย ว่านี่แหละเจ้าใส่สิ ตายเป็นตายไม่เสียดายร่างกายก้าวแยงเทวีสู้คนตา ออกต้วนชาวนาก้าโลกควัน ลงมาลงมาเจ้าหน้าที่ลงมาลงมา ลงมาฐานะนี้ลงมาฐานะนี้ กูกระตื้อว่ามีสิทธิ์จะพร้อมกูเสียขาบำรุงทองถีมาเจ็ดแปดปีแล้ว กูก็มีโนดก็มีใบรับรองประโยชน์ลงมาลงมาลงมา ถ้ากูไม่เชี่ยปักที่ด้วยนายมาทางเมืองเลี้ยงแม่ เราเมื่อตราเน่นตัวเป็นเจ้าหน้าที่แล้วตาไม่รู้เจ้าหน้า กระเท้าเท้ากับทำให้เจ้าหน้าที่แต่จริงปล่อยเสื่อม นี่คนเราแค่ตายตายเรื่องก็เอาเครื่องแบบมาทุ่มมันเลยตายอุ้งมัน พันเรือกับพันเราก็จริงจังเหมือนกัน เห็นแล้วไหมลงฐานะรู้แล้วเห็นแล้วไหมเห็นแล้วเห็นแล้วเจ้าหน้าที่ก็เห็นแต่คำตะวันป้านเจ้าหน้าลงไม้มันหัวเจ้าหน้าที่ไอ้เนี่ย โอ้ย อย่าวิ่งเนี่ยนะอย่าวิ่งเนี่ยนะอย่าวิ่งเนี่ยนะอย่าวิ่งโอ้ย ไม่อย่าอย่าวิ่งไง เมียนายลูกเมียนายไปเหลืออาว่านไปแล้วแรกมันเบิกเรือไปแล้วแล้วเมียนาย โอ้รถกันนักกับพวกเมียนาย โอ้ว่าเราเป็นนางสู้คนตา แล้วที่นี่นอนลาไว้เจ้านาควาง กล่าวเป็นนางสู้คนตาแน่นอนลาไว้เจ้านาควางนำเรื่องเล่นมาบอกสิ้น ว่าโนแลที่สงสัย ต้องกว้างตนและจนปลายได้แค่ใจปล่อยลำเลยกับนิรามน เพราะสงสารแม่สู้คนตา จ้าพุทโธ แม่ไม่ต้องเล่าเลยยายหมากแม่ประวัตินี้ไกลๆกะรู้มาก่อนแล้ว นี่ตามที่แม่ลาวานางร้อยที่เอาแม่ไปโทษร่วนดำเนินคดีเรื่องหลักสิ่งนรง ตามที่นักพระนมพระปีเลียงไปให้การต่อพระราชา แต่เรื่องนี้นั้นมันเป็นนโยบายของไอ้พวกนี้ สิ้นในรงต้องทุกตารุ่นไปจริงอ่าการนี้ตามาเอาแม่ไปสอบสวนแม่ให้การเรื่องเหล่านี้มันก็ต้องเดือดร้อนการนี้แบบตัดไว้ต้นลมนี่มันพาคุณแม่มายิงเสีย อ่าแบบปิดปากจ้าพุทโธ แต่ไอ้แม่ตั้งใจแต่กับไอ้เมืองเพื่อนผมตั้งใจได้แหละกันมันรับปากแล้วมันรับรองไว้ทำต่อไปแล้วไม่มีแล้ว บาดแผลสาหัสตั้งปีจ้าพุทโธน่าสงสาร ทองจ๋า ตั้งหากว่าฉันยังมีชีวิตอยู่นะ ยายตกได้ไปในเอื้อมมือนางซอยสีเลยนะ แต่ตั้งหากว่าฉันตายแล้ว การุณาช่วยเก็บศพของหนูเอาไว้ ให้สินในโรงลูกฉันด้วยจ้าพุทโธ อันนักหน้านี่คนเรา ตั้งตั้งดีที่ลมหายใจอยู่แล้วยังไม่ลืมลูกเลย แม่พยายามซอบอารมณ์อะไรครับอภนาอภานาคำปลาไปเถอะครับ อาอย่าลืมคำปลาเลยแม่ อาจารย์พุทโธอารมณ์นั้นอาจารย์แรง อะไรไอ้เมืองอาก็ไม่รู้ปันปลื้อแกไปเยี่ยมไปเดี๋ยวแล้วนี่ออกมาแล้วนี่ มาแล้วเว้ย อ่า อันปันปลื้อไอ้เมืองเกอากว้านติดเหลือจวกไหม ท่ามไรลาวหรอปนินเจียงเร็วเลย อะไรมึงไปเจียงเคยนี่เจียงไอ้ปากยาวกับเจียงคนยิ่ง แล้วมึงรู้ไหมนี่ว่าเคยเป็นเคยยันไม่ไม่ได้ตั้งชื่อตั้งแขนอะไรกันนี่ รู้ว่าเคยเป็นเคย ขับใจมันกันใจอิทธิพลใจอำนาจมาเบ่งกูกับกูกับหมูกันมากูเจียงไปนาน ไอ้ปากยาวกูเจียงลมพับที่ด้วยหน้าอยู่ปอยับดามกว่านี่ตักปากเล่นพลอันนี้คนยิ่งยังปังก็ว่างบับเจ็บพอแม่มันเบื่อเรือไปเรือรากว่านไปรู้เป็นไตนู้ อ่ะทีนี้เลยร้อนตัวไอ้เมืองเออมึง บาดเจ็บสาหัสมามึงรู้ไหมว่าไม่รู้ตั้งเป้นี่ทีนี้เลยเดือดร้อนเดือดร้อนเดือดร้อนแล้วมึงเล่าให้ฟังลอกเรื่องปักลือนี่แม่ทุกคนตาราชินีกษัตริย์เมืองปูประสานเมื่อประวัตินี้เราก็รู้กันอยู่ตั้งปีว่าราชาลุงนี่นางร้อยที่เลยกับหลายแกเสียตั้งๆที่แกเจ็บสาหัสแกกัดควันต้นเล่าให้กูควังไอ้เมืองเออกูจะสงสารอน้ำตาเลยหรีว่าแกไปอาศัยอยู่บ้านตาเส้นใหญ่ตรงคำอยู่ตำบลแม่น้ำแม่กลองตอนนี้สิ้นนายลุงนั้นราชาหยุดเงี้ยวาย กระเทียงว่าสิ้นนายลุงจูนเสียกันนี้นักสนมพระพี่เลี้ยงไปให้การโตพระราชาเอาว่าแม่ทุกคนตาละแต่เรื่องนี้เราท่านนี่ตามทุกวันนางร้อยที่ต้องตารุ่นที่นายลุงอยู่ไม่ได้นี่กันนี้นางร้อยที่นั่นเลยไปใจอำนาจบังคับไปนักสนมมาโรงเรียนโตพระราชากันนี้ราชารับสั่งให้มาเอาตัวแม่ทุกคนตาไปสอบสวนกันนี้นี่ถ้ามันพาแม่ทุกคนตาไปให้การกันเรื่องราวของมันต้องยุ่งยากกันนี้ดีว่าคิดตัดไฟต้นลุ่มพาแม่ทุกคนตามายิงละถ้ามันตกลงไอ้คนยิงนั่นนางร้อยที่อันเลยนางร้อยที่เมียตัวโปรดพระราชาอันและเสียปากยาวว่าเมียนายเมียนายกูแต่ว่าเมียนายไรมาบุกปากที่ใต้บ้านเราแต่ตำรวจใต้ตรวจก็ไม่เคยขึ้นตึงอ่ะด่านนี้อาการนักกูนี่แหละพี่น้องอย่าตื้อว่าชาวนาทำมาหากินขุดดินพอปลูกเป็นอาชีพแก่ทุจริตธรรมไม่เคยเกินต่อหลักพุทธศาสนาไม่เคยเกินต่อหลักกฎหมายบ้านเมืองอย่าพร้อมกันอยู่ในเราแล้วบินมาตกยกมาใส่อยู่เองเหมือนจัก อืมด่านนี้นี่กันเปล่าเดียวไม่นี่อยู่ได้ พอเขาจับได้กำปลานด่านนี้ไรไม่จะย่อยๆนะเชี่ยงเนี่ยเจ้าเมืองแม่ไอ้ไรแกมาขอกูเหมือนนั่นตายห้องมันนั่นเลยขาดความปีขอไม่ตามไม่ดีก่อนตามไรเอากันแบ่งกันไปแบ่งกันมาทำบันดาลโทสะกันมา มี